ทำนายดวงชะตา คนที่เกิดในวันอาทิตย์ การทำนายต่อไปนี้เป็นการทำนายดวงชะตา ตำราโบราณโหราศาสตร์ คำทำนายหมอดูที่แม่นที่สุด ที่คนให้ความเคารพและนับถือ ได้ทำนายเอาไว้ว่าดวงชะตาของคนที่เกิดในวันอาทิตย์นั้นวันอาทิตย์ถือว่าเป็นคนที่มีดวงฮวงจุ้ย ติดตัวมาตั้งแต่เกิดเหตุให้ดวงชะตา มีโชคลาภวาสนา ในเรื่องของเงินเงินทองทองที่คนเกิดวันอาทิตย์นั้น อาจจะหู้ตัว หรือบ่หู้ตัวก็ตาม แต่ชีวิตของคนที่เกิดในวันนี้เมื่อชีวิตก้าวขึ้นมาสู่วัยกลางคน ถึงข้าวดวงชะตาจะพลิกผันจากหลังมือเป็นฝ่ามือ จากดวงร้ายจะกลายเป็นดวงดี จากที่บ่เคยมี ก็จะกลายเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ในตระกูล เพราะคนที่เกิดในวันอาทิตย์นั้นเป็นคนที่มีบุญเก่าและเทวดา คอยหนุนนำชี้ทางให้แก่ชีวิต เหตุให้ ค้าขายหยิบจับสิ่งใด ก็จะเป็นเงินเป็นทองไปเสียหมด ดวงชะตาของคนที่เกิดในวันอาทิตย์นั้น มีโอกาสสูงที่จะถูกหวยโรยเบอร์ หรือถูกรางวัลที่หนึ่ง ถึงว่าตัวคนที่เกิดในวันอาทิตย์นั้น จะปิดตาจับ หลับตาซื้อ รางวัลที่หนึ่งก็เข้าหาอยู่ดี เหตุให้ชีวิตได้นอนนับเงินแสนเงินล้าน ในสั่วขามคืน เหตุให้ความทุกข์จะหายไป ความร่ำรวยจะเข้ามาทดแทน เงินไหลนองทองไหลมาลักษณะดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ เป็นคนที่มีความต้องการที่อยากจะให้ชีวิตประสบผลสำเร็จ กว่าคนที่เกิดในวันอื่นๆเลยก็ว่าได้ เพราะคนที่เกิดในวันอาทิตย์นั้น เป็นคนที่มีความปรารถนาอันแรงกล้าและเป็นคนที่มีความชัดเจนต่อความคิดของตนเอง เพราะคนที่เกิดในวันอาทิตย์นั้น เป็นคนที่อยากได้ อยากมีนอกจากนั้น คนที่เกิดในวันอาทิตย์ยังเป็นคนที่คิดไว ทำไว และเป็นคนที่มีจิตใจฮ้อนคนที่เกิดในวันอาทิตย์ในช่วงหนึ่งของชีวิตในวัยเด็กนั้น คนที่เกิดในวันนี้ ชีวิตอาจจะได้พบพ้อกับความทุกข์ยากลำบากเนื่องจากฐานะทางด้านครอบครัว ก็เป็นคนที่หาเช้ากินค่ำ จึงเหตุให้ชีวิตของคนที่เกิดในวันอาทิตย์นั้น ต้องได้ต่อสู้ และดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดของตนเองและครอบครัว จึงเหตุให้ชีวิตได้เปรียบ กว่าคนที่เกิดในวันอื่นๆเลยก็ว่าได้ เพราะเหตุให้ชีวิตของคนที่เกิดในวันอาทิตย์นั้น หูวิชาต่อสู้ชีวิต มาตั้งแต่น้อยเยาว์วัย แต่พอชีวิตของคนที่เกิดในวันอาทิตย์นั้น ก้าวขึ้นมาสู่วัยกลางคน ดวงชะตาจะพลิกผัน จากดวงร้าย จะกลายเป็นดวงดี ความทุกข์จะหายไป ความร่ำรวยจะเข้ามาทดแทน เหตุให้ชีวิตลืมตาอ้าปากได้ เงินไหลนอง ทองจะไหลมา เนื้อคู่ที่เหมาะสมกับคนที่เกิดในวันอาทิตย์ มีดังต่อไปนี้ คนที่เกิดในวันอาทิตย์ คู่กับคนที่เกิดในวันอาทิตย์ ถือว่าบ่ค่อยจะดี เพราะมักจะมีเหตุ ให้ทะเลาะวิวาทกันเกิดขึ้น เนื่องจากคนที่เกิดในวันอาทิตย์ กับคนที่เกิดในวันอาทิตย์นั้นเป็นคนที่มีนิสัยคล้ายกันอย่างเช่น นิสัยของคนที่เกิดในวันอาทิตย์นั้นค่อนข้างจะเจ้าชู้ เหตุให้ชีวิตคู่นั้นบ่มีความสุข และไปกันบ่รอด สอง คนที่เกิดในวันอาทิตย์ คู่กับคนที่เกิดในวันจันทร์ ถือว่าดีพอประมาณ เป็นคู่ชีวิตที่ลงตัวกันได้ดีเพราะบ่ค่อยมีปากเสียง และทะเลาะวิวาทกัน ชีวิตคู่จะเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานและการเงิน สาม คนที่เกิดในวันอาทิตย์ คู่กับคนที่เกิดในวันอังคารถือว่าบ่ค่อยจะดีเท่าใด ถึงว่าความหักจะโรแมนติก ก็มักจะมีข้อกรรมเข้ามาเบียดเบียน ดังนั้นแล้ว จึงอยากแนะนำคู่ของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ที่คู่กับคนที่เกิดในวันอังคารนั้น มันสร้างบุญสร้างบารมีให้หลายๆแล้วชีวิตคู่จะดีขึ้นอย่างท่านตาเห็น สี่ คนที่เกิดในวันอาทิตย์ คู่กับคนที่เกิดในวันพุธกลางวันถือว่าดีอย่างเสียอย่าง ข้อดีก็คือ ชีวิตคู่จะร่ำรวยเป็นเศรษฐี และมีสมบัติอย่างมหาศาล แต่ข้อเสียก็คือ ชีวิตคู่มักจะบ่มีความสุขเพราะคนที่อยู่อ้อมข้าง มักจะมาเบียดเบียนอยู่เป็นประจำ ห้า คนที่เกิดในวันอาทิตย์คู่กับคนที่เกิดในวันพุธกลางคืน ถือว่าดีปานกลางเพราะคู่ชีวิตนั้น จะสุขสบายขึ้นก็ต่อเมื่อ ช่วยกันทำมาหากินและสร้างฐานะ แล้วชีวิตคู่จะร่ำรวย และสุขสบาย หก คนที่เกิดในวันอาทิตย์คู่กับคนที่เกิดในวันพฤหัสบดี ถือว่าดีพอสมควร แต่จะมีเรื่องของอุปสรรค ในการสร้างฐานะแต่สุดท้ายแล้ว คู่ชีวิตนั้น จะได้รับได้ดี และมีฐานะอันร่ำรวย เจ็ด คนที่เกิดในวันอาทิตย์ คู่กับคนที่เกิดในวันศุกร์ ถือว่าบ่ค่อยจะดีปานใดเพราะถือว่าจะมีปากเสียงทะเลาะวิวาทกันเป็นส่วนใหญ่ แม้นจะเกิดจากหน้าที่การงานเป็นหลักแต่ถ้าควบคุมอารมณ์ตนเองได้ ชีวิตคู่ก็จะดีแบบสุดๆแต่ถ้าควบคุมอารมณ์ของตนเองได้ ชีวิตคู่ก็จะดีขึ้นแบบคือกับคู่อื่นๆ แปด คนที่เกิดในวันอาทิตย์ คู่กับคนที่เกิดในวันเสาร์ ถือว่าดีที่สุด เพราะคู่ชีวิตจะมีโชคลาภ เพราะเป็นคู่ที่สร้างบุญบารมีมานำกัน แต่ชาติปางก่อน การงานที่เฮ็ดอยู่ก็จะเจริญรุ่งเรือง ชีวิตคู่จะมีความสุข ทางด้านการงาน การเงิน และความหัก ถือว่าสมบูรณ์พูนสุขไปทุกประการ โชคชะตา วาสนาของคนที่เกิดในวันอาทิตย์นั้น ในช่วงต้นของชีวิต ในช่วงอายุ สิบสี่ ปี หา ยี่สิบห้า ปี เป็นช่วงชีวิตวัยต้น และวัยเด็กของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ ถือว่าเป็นช่วงเริ่มต้น และในช่วงนี้ คนที่เกิดในวันอาทิตย์นั้น เป็นช่วงที่เริ่มเข้าสู่การเรียนรู้ และเป็นวัยหาประสบการณ์ จึงเฮ็ดให้มีเงินเล็กๆน้อยๆจากน้ำพักน้ำแฮงของตนเอง และในช่วงนี้ คนที่เกิดในวันอาทิตย์นั้น เป็นช่วงที่จะต้องได้ดิ้นรนและต่อสู้เพื่อความอยู่รอดของตนเอง และครอบครัว ชีวิตต้องพบกับความทุกข์ยากลำบากตากกำ เนื่องจากฐานะทางด้านครอบครัว ในช่วงนี้ก็ดำรงชีวิตหาเช้ากินค่ำ ในตำราโบราณโหราศาสตร์ ยังได้กล่าวไว้อีกว่า ตามดวงชะตาพื้นฐานแล้ว คนที่เกิดในวันอาทิตย์ เป็นคนที่มีจิตใจบุญสุนทาน เป็นคนที่มักช่วยเหลือคนอื่น หรือคนที่ตกทุกข์ได้ยากกว่าตนเอง จึงเฮ็ดให้ชีวิตของคนที่เกิดในวันอาทิตย์นั้น เป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และเทวดา คอยปกปักรักษาและคุ้มครอง เฮ็ดให้ชีวิตคลาดแคล้ว จากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวง เพราะคนที่เกิดในวันอาทิตย์นั้น จะเฮ็ดหยังลงไป เหล่าเทวดาประจำตัว ก็มักจะส่องแนมอยู่เป็นประจำ ที่คนเกิดวันอาทิตย์อาจจะฮู้ตัว หรือบ่ฮู้ตัวก็ตาม และชีวิตของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ ในช่วงนี้ อาจจะมีโชคลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่ แต่สิ่งที่ควรระวังในช่วงนี้ก็คือ การเจ็บไข้ได้ป่วย และการเกิดอุบัติเหตุ บ่ว่าจะเป็นทางรถหรือทางเรือ และในช่วงนี้จะพบกับความหักที่บ่จริงใจ ทางที่ดีแล้ว บ่ควรเอาชีวิตไปยุ่งเกี่ยวกับความหักเลยก็ได้ ส่วนใหญ่แล้ว คนที่เกิดในวันอาทิตย์ เป็นคนที่มีอารมณ์อ่อนไหวได้ง่าย และอีกอย่างหนึ่ง คนที่เกิดในวันอาทิตย์นั้น เป็นคนที่มีรูปลักษณะภายนอก ที่สวยสดงดงาม เฮ็ดให้เป็นที่ฮัก และที่ชื่นชม ของผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขามาพบเห็น และคนที่เกิดในวันอาทิตย์ ในช่วงนี้ จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ เข้ามาให้การอุปถัมภ์ค้ำชู เฮ็ดให้ชีวิตเริ่มดีขึ้น และในช่วงชีวิตนี้ อาจจะมีความสำเร็จเล็กๆน้อยๆ อย่างเช่น จะได้รับโชคลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่ และในช่วงอายุ สามสิบ ปี หา ห้าสิบ ปี ถือว่าเป็นปีที่ชีวิต ต้องพบพ้อกับความเจริญรุ่งเรือง เพราะในช่วงนี้ ของคนที่เกิดในวันอาทิตย์นั้น ก้าวขึ้นมาสู่วัยกลางคน ชีวิตถือว่าเป็นช่วงขาขึ้น เพราะดวงชะตาจะเปิด จะมีโชคลาภเข้ามาเยือน เหตุให้ชีวิตลืมตาอ้าปากได้ ความทุกข์จะหายไป ความร่ำรวยจะเข้ามาทดแทน จากดวงร้าย จะกลายเป็นดวงดี จากที่บ่เคยมี ก็จะกลายเป็นเศรษฐี หน้าใหม่ในตระกูล เพราะดวงชะตาของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ ในช่วงนี้จะมีเรื่องของบุญเก่า และเทวดา คอยหนุนนำสี่ทางให้แก่ชีวิต ให้พบพ้อแต่สิ่งดีๆ และความเจริญรุ่งเรือง พ่อแม่ ลุงป้าน้าอา และญาติพี่น้อง จะพากันแห่มาชื่นชม ความสำเร็จของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ และในช่วงนี้ ธุรกิจการงานที่เฮ็ดอยู่นั้นก็จะเจริญก้าวหน้าขึ้น ค้าขาย หยิบจับสิ่งใด ก็จะเป็นเงินเป็นทองไปเสียหมด และดวงชะตาของตัวท่านเองนั้น มีโอกาสสูง ที่จะถูกหวยรวยเบอร์ หรือถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ถึงว่าตัวท่านนั้น จะปิดตาจับ หลับตาซื้อ รางวัลที่หนึ่งก็เข้าหาอยู่ดี ถือว่าดวงชะตาดีสุดๆ จนคนอ้อมข้างตั้งฉายาให้ใหม่ว่า เศรษฐีหน้าใหม่ในตระกูล และในช่วงนี้ ความทุกข์จะหายไป ความร่ำรวยจะเข้ามาทดแทน และต่อมาในช่วงอายุ หกสิบ ปี หา แปดสิบ ปี ของคนที่เกิดในวันอาทิตย์นั้น เป็นช่วงอายุที่ก้าวขึ้นมาสู่บั้นปลายของชีวิต ในช่วงนี้ ชีวิตของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ จะสุขสบาย และประสบผลสำเร็จในทุกๆด้าน เพราะกิจการงานต่างๆ ที่เฮ็ดมาแต่ช่วงวัยกลางคนนั้น จะมีลูกหลานเข้ามาสืบทอด และดูแลแทน คนที่เกิดในวันอาทิตย์ เป็นคนที่มีบุญวาสนาดีคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ เพราะลูกหลานนั้นเป็นคนที่กตัญญูและเชื่อฟัง และในช่วงนี้ จะมีเรื่องของศักดิ์สิทธิ์ ที่ท่านเคารพและบูชา จะมาเข้าฝัน บอกเลขบอกเบอร์ ให้แก่คนที่เกิดในวันอาทิตย์ บั้นปลายของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ในช่วงนี้ เมื่อชีวิตต้องหมดภาระ หน้าที่ดูแลลูกหลานแล้ว ส่วนใหญ่ ก็จะมาเข้าวัดเข้าวา รักษาศีลจำภาวนา การทำนายดวงชะตาของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ ก็จบเพียงเท่านี้ หากไผพังจบแล้ว พิมพ์คำว่าสาธุ เพื่อเปิดดวง แล้วชีวิตท่าน จะสมดังใจปรารถนาไว้อย่างแน่นอน